ตำใส่ปลาน้ำยังมันสิแยกไป
ทุกวันนี้ช่างอยู่บ้านแล้ว ตารุ่นก็อยู่บ้านแล้วไปขา
อะไรมันกินอาหารอาหารทะเล
เจ็บขาไปไม่ได้แล้ว
อืม
เรียกว่าขาดสารอาหารทะเลนะสาย
คนก็มาหาเราเยอะขึ้น
คนเขาก็มาหาเยอะ
มีการใช้จ่ายในหมู่บ้านเยอะ
ปลาหมึกกับคุ้ม
จ้า
ขึ้น
มีการใช้จ่าย
อย่างนี้ไหมฮะ เออ
การใช้
ไปหากินข้าวจนเขาจะเบื่อขี้หน้าบุญหลายแบบมาอีกแล้วสองคนนี่ มาหากินข้าวฟรีอีกแล้ว
นี่นี่อะมดตัวนี้น้ำนี่ชอบเอาไปทิมไว้หนารถหนาเรือกู
โอ้โห
ตา
น่ะเก็บ
ไหน
ตาเป็น
ไปไว้ให้มันอยู่
ตานะ
เออ
ตาตุ้ยเป็นว่าเออ
เอ้า
ดีแล้วหมดนะ
ชุดนอนมันเก้าโมงแล้วนี่ครับ
เอา
มาหากินข้าวฟรีอีก โอ้โหดูอะ
มันเกี่ยวอีหยังกับกุดชุดนอน
เนาะ
ฮะ
มันเกี่ยวอีหยัง
ไม่กินข้าวไง ไม่พาเขาไปกินข้าวนะ มีอะไรบ้างอาหารบ้านเพรุนนี่
ต้มปลาหน้า
โอ้โห
ต้มปลาหน้า
ต้มปลา
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อ
ไม่ไงไปหาไปอยู่หน้าบอก
เจียวผักอืมใส่นั่นเด้อยู่น้ำโคกก็ต้ม
กุนเชียงผัก อือหือ
ปลาเค็มปลาทูเค็มด้วย
อืม
นั่นเด้อยู่น้ำโคกมีแต่ปลาเข็ง
ปลาทูเค็มเค็มเหมือนพ่อใหญ่รุ่น
อืมน่าบาปเนาะ
น้ำบ่อาบพ่อใหญ่รุ่นบอกว่าหนาหนาวแล้วหวานน้ำ
บ้า
ประหยัดน้
ประหยัดน้ำนี่ค่าน้ำไม่ใช่ประหยัดได้
อ่าฝั่งนั้นประหยัดน้ำนะครับ ส่วนฝั่งนี้ประหยัดประหยัดข้าวครับ
ฝั่งนี้
อืม
ไอ้มันกินแม่เพราะมันอ้วนคือเขาเนี่ยวะ
เดี๋ยววันหลังจะพาไปทุกหมู่บ้านนะครับผม ไปหากินข้าวจนเขาจะเบื่อขี้หน้าบุญหลายแบบมาอีกแล้วสองคนนี่ มาหากินข้าวฟรีอีกแล้ว อืม
ก็ได้จากมึงแหละ
อืม ดี ดี
คนแถวนี้เขาก็ต้องให้ซื้อ
อืม
แม่น
ดีแล้วได้อยู่บ้านนอกจังซี่เนาะหลายเนาะมวนไปตรงไหนก็ได้คิดคิด
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะ
มันไม่ใช่คนในกรุง
คุณยายมีอะไรกล้วยปิ้งเดี๋ยวป่ะ
คน กล้วยปิ้งก็มี แต่กล้วยปิ้งมันดำแรง
นี่นะ อืม
มันไหม้
ปิ้งปิ้งเกินมา
ปิ้งเก็บ
มีกุนเชียง
มึงมึงเขาทอดเขาทอดแท็กซี่บ่แม่นทอดใหม่แบบมึง
เออ เออ
เข้าใจบ่
เฮ้ย ประตูทรงเครื่องว่ะ
ก็คนมูเห็นจริงเขาทอดทำไมแล้วเนาะ
อืม
นี่ เขาต้องทอดอย่างนี้
อืม
ไม่ไหม้
โอ้ยเบาดีเนาะเดี๋ยวกินของฟรีเบาดีเนาะคือสิหิวเขาวนะเก้าโมงแล้วท่านได้กินเขาว
เว้า
พากันไปลองอยู่
เว้าลอกกินเขา
อืมเบาล่อ
ไปลองดูใส่
พูดล่อกินเขาครับ
กินไว้ไว้เดี๋ยวจะไรหนี
หุ่นเพื่อน เฮียนแป๊บซี่พุ่นไปซื้อห้ำอีก
โอ้ เงินเป๊ปซี่ผมบอก
ไปซื้อห้ำอยู่เฮียนลูกลูก ไปซื้อห้ำอยู่ที่เฮียนป่านะ
อืม
เอามาให้ช้างกิน
เนอะทำมันกินอยู่บอก
ถามก็ให้ตัวเอง
บอกว่าให้ชื่นมันจอยอะนะ
อืม
อืม
ป่าพ่อแม่มันใส่
บ่แมน เอาให้หมอบอกว่าเอาให้มือละ
อีน้องมันเป็นน้องอีโส
สองสองปั้น
มันไปอื่นเขาป่าจังไดอื่นหน้าตัวเนาะ
เออเอิ้นอีหยังเอิ้นหน้าบ่
เอิ้นก็เอิ้นบ่ถือ
เออมันน้องแม่มึงเลย
อืม บ่ให้เป็นน้องเองนะ
น้อง
ว่ายังเป็นน้อง
อืม
ยายโสก็เป็นน้อง
นะโมจักปีเหรอ
สี่สิบกว่า แค่โซเกือบห้าสิบแล้ว
เจโสสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดก็เป็นพี่เฮาคือเก่า
แล้วพี่พี่คนโตสุดจะจักปีเพียรุ่น
เจ็ด
ลูกพี่ใหญ่อะ
มันเกิดปีขาน
ยอง
พี่ยอมมันสี่สิบหก
เอา
สี่สิบหก
เอาเป็นน้องกันปีเดียวสั่น
อืม
อืม
ว่าปีไทยปี
พี่คันถาดยังถาดไฟบ่
ถ้าเบิ่งเด้อ
ยอมมันเกิดก่อนเฮาเป็นปีด้วย
เอา
สิเว่าให้ฟังมือหลังยายสิไปนั่งขายของอยู่ประตูนั่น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 
มันเนี่ย อ่า
ขายอิหยังดอกก็ได้ขายอิหยังขายไข่ปิไข่ปิ้ง
เงิน
นั่นนั่นบนประตูนั่นนั่น
อ๋อ
ย่าเขาเบิ่งบัวบานกินก๋วยเตี๋ยวบัวบานมาแล้วก็มาเบิ่งทองใบก็กินไข่ไหมจ้า
เออ
ทานไข่ไหมนี่
โอน
โอ้ยเนาะ
อีหลี
กะว่าจะไม่ให้นักท่องเที่ยวไปไหนเลยใช่ไหม
มาให้ไปไหน เดี๋ยวจะเดิน
ไปดูบัวบาน
อ๋อ
เข้ามาตรงนี้
กับทองใบ
เออ
ช้างก็อิ่ม คนก็อิ่ม
หน่อย
คนเที่ยวก็อิ่ม
เอออืม
เดี๋ยวจะ
อืมทำอย่างนั้นอ่า
หาให้เดี๋ยวให้ให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวมันมีรถเข็นดินก่อน
ถ้าถ้าถ้ากินไข่จบปุ๊บหิวน้ำปุ๊บออกมากินน้ำอมอ้อตรงนี้
อืม โอ้โห
นี่กินน้ำตรงนี้กล้วยก็ใหญ่
ไปวางแผนไว้เมื่อแต่ได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ตาแต่เสือเดี๋ยวนี้
มีร่างแผนนั่นแล้ว
วางแผน วางแผน
ก็ตาแต่เสือเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
อืม
เขาก็เกาะกระแสเสือแหละเนาะ
โอเคโอ้โอ้โอ้ตัน
ประตูนี้เราจะทำให้สะอาด
ไม่ไม่อยากให้มีลูกมีหลานมีงานทำกัน
โอ้
อ่า
ทุกคนนะเสือ
อืม
ประตูตรงนี้เอารถมาเกตให้สะอาดสะอาดให้แขกเดินเข้ามาดูทองใบออก
อื ม
ให้ทองใบกินกล้วยแล้วก็ให้
อืม
แขกเดินออกไปกินน้ำอำอ้อ
ฮึ
ก็จบ
พื้นเขาสิบ่ว่าเฮาบ่ฮึเป็นไง
อืม
มาอย่าง
ไปจะว่าหยังเฮา
เขาไม่ได้ตั้งข้างนอกเขาตั้งข้างใน
ว่าคันว่าเฮาเฮ็ด คันว่าเฮามีคนเฮ็ดนะเฮ็ดอีหลีเฮาว่ามีคนเฮ็ด
อ๋อ
แต่มื้อวานก็ไผมายืนขายหมดคู่ได้ขายน้ำให้มื้อวาน
อันนี้จงมาก็จงใครที่มาบ้านหลังนี้น่ะขาย
ใครเข้ามามีแต่คนเป็นแม่ค้าหมด
มาเป็นพ่อค้าไม่ขายหมดขายหมด
อืม คุณยายครับ
ว่า
ยายคิดว่าตั้งแต่มีแฟนคลับรู้จักคุณยายมาน่ะ
จ้ะ
คุณยายว่าดีไหม
ดีใจ
ดีนะ
ดีใจได้อยู่ได้กิน
ไปไหน ไปไหนคนก็รู้จัก
จ้ะ
อืม ไปไหนคนก็อะไรนะ เออรู้
คนเขารู้
อ่ะรู้จักแหละ
ยังทุกอิ่มไว้
อืม
ตาลุนแกบอกว่าขนาดแกไปข้างทางซื้ออะไรนะคุณตาซื้อน้ำผึ้งบ่
น้ำผึ้ง
เขายังรู้จักแกเลยวะผมดูคุณตาอยู่
นี่
เด็กแค่นี้เอง
อืมอย่ามาโกหกผมว่าไม่มีเงิน โอ้ ตาเนี่ย
ครับผม
ก็ดีใจ
ไอ้ผมหมอเจอทีได้ไหน
มีญาติ
อืม
เอาก็อิ่มอิ่มแล้วเหรอครับ
เยอะมาเข้ามาที่นี่ก็ดีใจได้
อืม
มีรายได้ช่วยอาหารช้างไปอย่างนั้นแหล
ไปทางไหนต่อ
อืม
ะ อืม
เออมี
แต่ก่อน
พอได้อาหารช้าง
พูนแกงปลา
อืม แต่แต่
แต่ก่อนเงียบไหม
สนใจหยังปลาทูเข้ม
แต่ก่อนเงียบช้างมันออกงานเยอะ
เอา
ปลาทูเข้ม
ช้างน่ะไปแต่
อืม
เขาต้อง
งานไม่อยู่
อืม
ตำปลาทูเข้มเขา
บ้าน
อืม
ต้องตำใส่ปลาน้ำยังมันเสียปลานิล
ทุกวันนี้ช้างอยู่บ้านแล้ว ตาลุนก็อยู่บ้าน
อะไรมันกิน
เขาเย็นก็จบ
แล้วไปขา
อาหารอาหารทะเล
เจ็บขาไปไม่ได้แล้ว
อืม
เรียกว่าขาดสารอาหารทะเลนะสาย
คนก็มาหาเราเยอะขึ้น
คนเขาก็มาหาเยอะ
ปลาหมึกกับกิน
มีการใช้จ่ายในหมู่บ้านเยอะขึ้น
จ้า มีการใช้จ่าย
อย่างนี้ไหมฮะ
ได้เพิ่มขึ้น
เออ
การใช้จ่าย การเข้าบ้านบ้าง การใช้ใช้จ่ายบ้างไปอย่างนั้นแหละ อืม
มีไงเอาเขาบ่
อืม
บ่
เราก็
กินหลายๆเนี่ย
คือพอนักท่องเที่ยวเยอะ เราก็ดิ้นรนใช่ไหมคุณยายหมายความว่า
ดิ้นรน
ได้วันละสามร้อย
หานั่นหานี่มาเป็นรายได้เสริม
หานั่นหานี่อ่าเป็นรายได้เสริมพอจะได้อยู่ได้กินอย่างนี้แหละนี่
อ๋อพอได้อยู่ได้กิน
อืม
อ ม กินอะไรกินปลา
โอ้ยมันบ่เกี่ยว
ปลาท
กินปลาบ้าง
กับไผดอก
ู
ไปกินเนื้อ
อีนั่นมันกิน
อ
บ้าง
เดี๋ยวมันจะเล็บกินื
ม
ไปกิน
เอง
เอา
อืมในเกลือตะลุนเด
เกลือตะลุนหยุดกินแล้วครับ
อืม
เรือหมดแล้ว
ช้างยังถึงตกมัน
อืมโอ้โหดีดีดีน้ำปลาอืม ตอนเด็กๆนะครับ นี่ยายนี่เอา
ปลามันได้
เอาขนมจีนกับน้ำปลาให้ผมกินนะอืม อันนี้ อันนี้คือคนเลี้ยงเนี่ยคนเลี้ยงนี่
เออ จริงอีหลีขนมจีนเนี่ยเขาคั่นใหม่ๆนะมันห่อนนะ
คนเลี้ยง อืม
เอาแล้วน้องเสือเคยเคยเคยได้กินข้าวหุงใส่หุงใส่มันไหม
เอาใส่น้ำจานน้ำปลาก็ให้กิน อืม
เคย
เออเคยบอก
เคยเคยเบิด
เออแต่ก่อนเรากันพากันยากจนถึงขนาดนั้นไหน
อืมคุณยาย
แต่ก่อนพวกเราอยู
น้ำท่วม่ไง
อยู่ที่ปามช้างที่นู่นไหนเขาพวกพวกลูกหลานที่นี่ผากมันไปให้นึ่งข้าวเหนียวใส่กระปั้น
อืม อืมมันกอยอะ มันกอยอะ
เออ ปั้นให้ลูกหลานกิน
มัน
อืม
ไอ้มันแซงแหละเขานึ่งใส่ข้าว
แซง
แซงมันกอยมันอะไรบ้างเยอะแยะนะครับ
เหนียว แล้วก็ปั้นยายเจ๊ก
ดีแล้วกูบ่ขามันกินตั้งแต่น้อยๆ
ยายเจ๊กเพิ่นเอาหนึ่งไว้มันเขียวเขามันเขียวหอมหอม
นี่หยัง
อ้าว
มันมันเป็นบ่
เออ
เออมันเป็นตา
มึนทั้งดื้อทั้งมึน
มันเป็นตาหักแต่ไหนเวลามันแต่งตัวไปเรียนนะมันยางตะแตะ
นี่
เออ
เออ
ตะแตะเลย
เออ เห็นไหมนะ
อืม
ยายเจ๊กเรา
เออ
ถือถ้วยข้าวป้อนหลานเพิ่นก็ล่ำข้างแน่เปิดเพลงอยู่น้ำพุ่นเพิ่นก็เต้นแน่ยายเพิ่นคนชอบจังซั่นเนาะ
เออ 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 เออ
อืม เพิ่นชอบม่วน
ไอ้เจ๊กคนบางมวน
เออ แล้วก็ชอบ
แต่ว่า
มึงสิขายของอยู่
เด็ดขี้มูกแน่
เออ
มือเขา
อืม
เหี้ยเสร็จคิวเลยเหี้ย
นี่
เออ
นี่นี่สิขายสิขายของอยู่นั่นนั่นไผสิเป็กไผสิซื้อขนมก็สร้างว่าป้อนข้าวหลานป้อนไปน้ำเพลงก็เปิด
เออ เออ
สบาย
แต่แกอารมณ์ดีเลยตั้งแต่แก
อ่า
เออ
ก็เฮานั่นแหละเล่นไปอันนี้ให้เขาอีก
กาแฟเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังอารมณ์ดีอยู่บอกแกลำแกก็ลำบอกแกร้องแกก็ร้อง
เออ
แต่ตรงนั้นนะขาย
แกอารมณ์ดีคุณยายอะ
อืมยายแกอารมณ์ดีแกพูดไปอย่างนั้นแหละถ้าแกพูดพูดตรงๆไปเลย
ดานลูกหลานไปห้องน้ำเล่ามีแต่มวลในเรา
อ่าถ้าพูดบอกลูกบอกหลานแกพูดไปตรงๆเลย
อืมเดี๋ยวมากิน
หมอลำให้บัวบานเต้น
แกงปลา
เออมันไม่ได้เรานั่งหลอกเถอะสั่งฟังเลย
ปลาบ้านก็ปลาหน้า
ปลาหน้าวะนี่
อืมนี่เขาเอิ้นปลาหน้า
น้ำฝนพายุมาอีกเด้อมาอื่นมาฮื้อนี่
เรื่องออกมาแล้ว
ไปดักปลาอีก
อืม
ปลาหน้า
อือหือ สดน้ำแกงครับ อือหือ
บางวัน
นี่ครับ
บางวันผมก็ได้ไป
แย่งช้างกินฮะ
ซื้อสอง
หมู่บ้าน
แม่เงินไปเส้น
เส้นซื้อยังพี่
นี่ล่ะเส้นซื้อเห็นงานอยู่น้ำนี่นี่
อืมต้องเส้นป่ะ
เขาเส้นซื้อมือเลย
อืม
วันอาทิตย์ก็ต้องเต้น
เรื่องเขาเฮ็ดอยู่พุ่นละเสือ
อืม
นุ่งร่องเขาหยาแจงเขาเนี่ย
ไป
เอามันนี่บ่มีหยาแจงนี่ขับมา
เดี๋ยวผมก็จะกินข้าวก่อนนะครับ
แขกแขกเมื่อวาน
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวโทรหา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านก่อนนั่นแขกเข้ามาเขาบอกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่รุ่นเพนว่า
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดู อืม
ควานช้างเสือไม่ได้มารบกวนอีกบ่มือนี่เพิ่นว่า
แซ่บแห้ง อืม
มาเสมอนั่นแหละว่ะ
อืม
มันสิไปไสกับลูกหลาน
เนาะผมก็แวะแวะเวียนแถวนี้แหละ
ก็เลยบอกว่าบ่ได้ไปใส่ดอกดินนี่สิมาอยู่น้ำกันนั่นละอะไรนะ
อืม อืม
อืมบอกเพิ่น
อืมบ๊ายบายครับ